กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิร์ดสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้กันยังอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์คือเก่าเนาะมือนีบเบวแมนไส้กับมีควมต่างใจว่าจะพาทุกคนไปเบึงตึกเก่าเนาะเป็นตึกล่างเนาะทุกคนตึกห่างเนาะที่เราเห็นนี่ทุกคนซึ่งว่าพไดยุทธการก่อสางมาแล้ว เกือบ10ปีแล้วเนาะทุกคนบาวเมนไสก็เห็นเพิ่นก่อสร้สางตั้งแต่2,013แต่ว่าตอนนี้ก็บ่บเห็นมีการก่อสร้สางต่อเนาะซึ่งว่าตึกที่ว่าเฮาเห็นเมื่อกี้นี้เนาะจากที่ว่าเบลาเมนไสได้เห็นโครงห้างเนาะเคยเข้าไปไกลๆที่สุดก็คือตอนตลาดถาดล่วงที่ว่ายังำทันยกมันเนาะก็ถือว่า่าจะเป็นห้องหมอเนาะ และบาลเมนไส้กับขดว่าจะเขาไปที่ฮอมนี่เนาะจะพาทุกคนเขาไปเบิงว่าขังในเป็นตึกจังไดเนาะถือว่าอยู่ในเวียงจันนี่บาลเมนไส้ก็ ka, เห็นตึกห่างอยู่ประมาณ 3- าสี่ตึกนี่แหละเนาะทุกคนที่ว่ามีการก่อสร้สางแล้วก่ายุดสงักไปเกือบสิปีเนาะที่ว่าบมมีการก่อสร้สางตอ่อเนาะนี่ทุกคนที่เขาเห็นนี่ เห็นปลายๆของสันตึกน้อยหนึ่งเนาะแต่ว่าเบาแม่นใส่กับเขามาหอมนี่เนาะคิดว่ามันจะสอดกันเนาะแต่ว่ามันจะมีหัวเนาะที่ว่าเขาจะเป็นติดกับเพื่อนประชาชนได้เบาแม่นใส่ก็เลยบุรีเขาไปเนาะก็เลยป่าเนาะเขามาในหอมนี่ที่ว่ามือหนาเนะาะเบลแมนใส,ส่จากสีผาทุกคนเขาไปอีกเบื้องหนึ่งเนาะ กระเทิรนบาแมนไส้ขมาหอมนี่แลวก็เลยจะพาทุกคนขี่รถเลาะส้มเมืองเลยอยู่ในหอมนี่เนาะีะออกไปสอดซอยได้เนาะเขาเขมาซอยนี่ก็รู้ซึกว่าเส้นทางก็ถือว่ายังเปื่อนอยู่เนาะยังเปื่อนแลวการยังบทันได้ปูคอนกีเนาะสำหรับซอยนี่ในเขตนี้นะจะเป็นเขตบ้านเวียงเจริญทุกคน ที่ว่านซอยนี่เบาเม่นไใส่กับบกเคยเขามาจักเถื่อเนาะกับเป็นขังแหลกก็ลเลยสือโอกาสทายให้ทุกคนได้เบ่งในส้มบรรยากาศเนาะทางหอมทางซอยในเวียงจันทร์อีกหอมหนึงเนาะซึ่งว่าเขตนี้ก็น่าจ,จะเป็นเขตบานเวียงเจริญที่ว่าติดกับบานถาดลวง เนื้อติดกับบานถ,ถาดล้วงกลางเนาะทุกคนในเขตนี้กะชิกไก่ไก่ก,กันเบิดเนาะและะ้วก็สิติดกับเขตบานหัวคัวสําสหรับเขตบานนี้เนาะเนาะเส้นทางนี้ก็ถือว่าเปื่อยลายบอลเมนไส้กับเขามานี่นี่เนาะก็คือเหตุผลที่ว่าหลายคนเนาะเอฟซีก็ถามกันเขามาเนอว่าเป็นยังถนน อยู่เวืยงจันทร์มักมีฝุ่นแลวก็ค่อนข้างว่าอยู่ในถนนเส้นใหญ่มักเปืือกกระหย่อนสาเหตุนี้ทุกคนเพราะว่าเส้นทางในแต่ละเส้นทางหอมเนาะของเวื่องจันทร์กัมีซ้อยผู้คนกรีดแลวก็มีซ้อยที่ยังเป็นดินแดงเนาะกัยังค่อนข้างร้ายอยู่เนาะนี่เนาะเข้าออกมาเส้นนี้เส้นหอม เขาปุ่นแจวคิงดังของเวียงเจริญนี่เนาะทุกคนทางสายมือก็สิเป็นสีแยกไฟแดงถาดล้วงทางขวามือก็สิเป็นเส้นทางเวียงเจริญออกไปส่ครับสีแยกไฟแดงพ่นเก่งเนาะถาว่าเฮาขี่ซ,ซื้อไปนี่ทุกคนตดบ่าวแม่นไส้ก็สิมาเขาหอมนี่เลี้ยวซ้ายทุกคนเขามาทีหอมบ้านถาดล้วงกลางเนาะใน หอมนี่กะพาทุกคนมาส้มบานเมืองเนาะในบานถาดลวงกลางนี่เนาะถาห้าขีไปซื้อๆนี่ก็สิออกถาดลวงเนาะสำหรับเส้นทางหอมนี่ก็บ่ไดเงาวหลทุกคนประมาณอยู่4 0 0เมตรเท่านั้น่าจะประมาณเนาะประมาณ4 0 0เมตรนี่แหละทุกคนหรือบ่หอดเนาะ เ,เราเลี้ยวไปใกล้ๆนี่ก็สิเห็นเลยกำแพงของวัดถาดหลวงเนาะในเขตนี่ก็สิมีห่านนวดมีห่านฟิตนเนสเนาะอยู่ในหอมนี่ก็ยีเนาะทุกคนเราเลี้ยวไปซื้อนี่ก็สิเห็นกำแพงซอยถาดหลวงแหละเนาะแต่ว่าเบาแม่นไส้ก็สิพาทุกคนได้เห็น หลายๆอยเนาะในเขตบานนี้เนะาะบอลแม่นไส้กระเลีย u สายออกมาออกมาทีเส้นนี้เนาะเขาไปซื้อกะสีไปเส้นใหญ่เนาะเป็นเส้นทางใหญ่เนาะ้าเอาขี่ไปไซื้อแต่บาลแม่นไส้กระสีเหลียวคั่วอีกบาทหนึง่งออกมานี้เนาะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหอมหนึ่งเนาะ ้อมนี่กะชีซอดกับเสียนทางเขตกํกำแพงถาดล้วงคือกันเนาะนี่เนาะสภาบ้านเมืองในเขตนี้นี่เดทุกคนเขาออกมาน,นี่กะสิเจอเส้นถาดลวงเนาะเดเขาสิเ็นลึงเลียงนี่เนาะก็ะคือถาดลวงเราเป็นใส่กะเหลียวมาทางนี้เนาะไปซื้อนี่กะชีออกสู่ ถาดลวงเนื้อพล่เข่งเนาะทุกคนเนาะทางสายนี้เข้ากระชิเขาไปถาดลวงเลยเนาะเดี๋ยวครัวนี่ก็ออกไปเส้นทางหอมสอดเบียงเจริญเนาะทางเขาถาดลวงฮะเจนเบาวเมนไส้ก็ได้มาทางนี้แหละเนาะเคยเห็นเนาะ ขาเจ้าจรีวิวห่านเฟอร์อยู่ในเขตนี่ทุกคนพอดีเขามาหอมนี่ก็เลยมาเจอห่านเฟอร์ที่ว่าเห็นเข้าเจ้ารีวิวตลอดเนาะว่าเป็นห่านเฟอร์ที่ราคาถือเศร้าพันเนาะมีหนามแถมพร้อมมือก็เลยมาหอดแหลวเบาแม่นไ้ก็เลยสีถือโอกาส พาทุกคนมาเบ่งบรรยากาศหารเฟอร์าหารนี้เนาะเลยครับโอ้มากินเฟอร์กันมนันสลดสลดเสียวมากสุดท้ายมาเจออหารเฟอร์ สั่งอยืนนี่สั่งยืนไนบ้างเออร์สั่งยู่นี่บ้างนี่ไงใน้อเบาแม่นไส้ก็ได้ถามสั่งเฟอเพิ่นว่ามีแต่ขึ้นไปนั่งถาอยู่โต๊ะเลยเพิ่นว่าเบาแม่นไส้ก็ขึ้นมาสานซองนาะ ดันเฟอร์นี่ก็สิเป็นสองสัตวเนาะทุกคนดานลุมก็สิมีโตอยู่เล็กหน่อยแต่ว่าดานทึ่งก็มีโต้ร้ายเนาะเราเป็นไส้กัเลือกที่จะนั่งโตอยู่มุมแจเลยเนาะทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ11บเอโมงเนาะนี่ทุกคนวิวอยู่ดานทึ่งเนาะพาทุกคนเบัง มุมลุมเนาะประมาณนี่หลังจากสร้างแล้วเนาะเขาก็นั่งทาเนะท่าเฟอร์เพิ่มมาเสร์ฟเนาะบรรยากาศในห่านกับสิประมาณนี้ทุกคนตอนนี้เป็นการมาเสร์ฟเฟอร์อลไรเนาะตอนนี้เดอเฟอร์เข้ามาแลวทุกคน นี่ถวยเศร้าพันทุกคนโอ้หนากินหลายถื่อว่าหนากาัสวยงามอยู่เนาะเฟอถวยกระย,ยันดีเนาะเศร้าพันจีบทุกคนแล้วเป่าแม่นไส่ก็เห็นในรีวิวก็เห็นว่ามีน้ำเนาะมีน้ำที่ว่าพ่นแถมเนาะจะมีน้ำอยู่ สองสามอย่างเลยเนาะที่เอาเห็นุังกีเนาะอยู่ทางหนาเบาแม่นไส้กับปุ้งเฟอร์กับบริษัย้ยังร้ายเนาะใส่แต่มักเพชอย่างเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่เบาแม่นไส้ไปกินเฟอร์เขาเปียกเบาแมนไส้กับบกคอยปุ้งเนาะถ้าหานได้แสบกะคือแสบ <c oughs> บกคอยมักปุ้งไนได้เนาะสาหรับกินเฟอกินเขาเปียกบเบลแมนไส้กสบใส่แต่มักเพชดน้อยนึงพอเนาะ,ะตอนนี้กับปุ้งแล้วล่ะกัน เยี่ยมลงมือเลยเนาะทุกคนซีบึงอ้อยเฟือถั่วสาวพันแสบสใดไืมแสบอยู่เนาะทุกคนเราเมนไส้กะลืมจับพักมาเนาะเพราะว่าพักนี่เื่อว่าพื้นไหนเป็นเหลือกเอาเป็นบุฟเฟ่เลยเนาะถามว่าผู้ใดมากเกียงใดกับมีทั้งแจวสุก,กีครับ พักเนาะกะจับเอาเองเนาะคนไทยบริการเองสำหรับพักผู้ใดที่อยากได้พักเนาะเอาเม่นใส่กะลืมเอามา นี่เนาะทุกคนหนมทีวะพันแถมเฟอร์เศร้าพันยังได้หนำกินอีกเนาะถือว่าเป็นหนำซาดเผือกเนาะทุกคนบนหาเสื้อเลยเนาะเฟอร์เศร้าพันจะมีหนมแถมในยยกเศรษฐกิจยังสี่ทุกคนถือว่าในแต่ละห่านเฟอร์แต่ละบอลนี่ก็ถือว่าขึ้นถวยสามสิบสี่สิบพันแต่ว่ามาหานนี่ถือว่าสุดขุมเลยเนาะ กินแล้วแล้วบาแม่นไส้กับสิผาทุกคนไปเลาะต่อนาะทุกคนจะพาทุกคนมาขี่รถเลาะส้มเมืองตอ่ออีกหน่อยหนึ่งเนาะในเขตบานถาดล้วงเนื้อและกับผ้าส้มเขตบานพุ่นเข้งเนาะทุกคนเล็กหน่อยเนาะทุกคนทางหนาของเฮาจะก็จะเป็นกำแพงเขตถาดล้วงเนาะ ทางความมือและหานเฟอร์จากคอมที่ห้าออกมากก็คือบานถัดล้วงก้างทุกคนในเขตนี้เนาะบรรยากาศในเมือนี้เนาะือว่าในเขตนี้กับคนขางว่าสวยงามเนาะสำหรับบานเทือนอากาเส้นทางในเขตบานถัดล้วงเนื้อถัดล้วงก้างนี้เนาะ เดบ่าวเม่นไส้กับเลี่ยวใายออกมาเนาะทั้งหน้าของเฮาเฮาก็ชิเห็นอยู่เป็นลังคาของสภาแห่งศาสตร์เนาะนี่ก็ชิเป็นด้านล้างของวัดถาดหลวงเนาะนี่ทุกคนเบ่าวเม่นไส้เดี่ยวควาออกมานี่เนาะก็ชิออกมาสู่เขต บ้านพ่นเข่งเนาะในเขตนี้เนาะซึ่งว่าติดกับเขตบ้านถาดล้วงเนื้อทุกคนสำหรับบ้านพ่นเข่งเนาะสำหรับในเขตนีกาซิมีห่านเฟอร์ห่านเขาเปียกลายเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่ามาเทียวถาดล้วงกะมาแว กินเขาแถวนี้ได้เนาะทุกคนกระชิมีหานเฟอ้หอหันเขาเปียกที่ว่าดังๆเนาะเส้นว่าเฟอ้อพ่นเข่งเนาะในเขตนี้ก็ที่ว่ามีหลากลายหันเนาะที่ว่าเป็นเฟอ้อที่มีชื่อเสียงมาแต่เก่าเนาะนี่เนาะช่อยนี่กัที่ว่าเส้นทางสวยงามเนาะที่ว่าเพิ่งกำลังสางแล้วนี่กัสิเป็นเขตสภาแหงสะาดเนาะ ที่เราเห็นกำแพงด่านสายมือนี่เนาะนี่จะเป็นสภายแหงศาสระเนาะติดกับสนามหลวงเดินถาดหลวงเนาะทุกคนนี่เนาะทางหนาเขาก็จะเป็นเดินถาดหลวงและเส้นทางซอยนี่ก็จะเป็นเส้นทาง เขาสูสะพาแหงา่งศาดเนาะจากคอยฟนเข่งทุกคนและในซอยนี่ก็มี่านเฟอร์ทิวามีชื่อเสียงโด่งดังมาหลายปีเนาะทุกคนในนี่เนาะก็ถือว่าเป็นฐานเฟอร์ฝนเข่งเนาะท่วาเฮาเห็นรถจอดเลี่ยงกันหลายๆอยู่ทั้งหนานี่ก็ถือว่าในส่วนใบใา,ย,บาย,ยังสีเนาะก็ถือว่ามี พนักงานจากบริษัทของการต่างๆนะมากซิมานังกินเฟอ้อยู่ในห่านนี้เนาะแต่ว่าสําหรับเฟอ้อในเขตนี้ก็ค่อนข้างว่าราคาก็ค่อนข้างสูงเติบเนาะเดี๋ยวนี้ก็น่าจะถ่วยประมาณหาสิบพันเนาะสําหรับถวยถวยใหญ่เนาะแต่ก่อนก็บทื่ว่าสมควรเนาะราคาก็ แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจ,จะหอดมีถวยเจ็ดสิบพันแล้วระบ,บูฮูนะทุกคนนี่เนาะนี่ก็จะเป็นวงเวียนใหญ่เนาะและสำหรับคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการ พาเลาะพาส้มเมืองอีก,ม,ออก,กมือนึงนอทุกคนมือนี้ว่าชิพา่าเขาไปเบิงตึกห่างก็เลยปได้พาทุกคนได้เห็นสำเนา